พี่ชยา พี่ชยาคะ
อ้าวจีน่ามาอะไร อ้าวเชิญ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 เข้ามาเข้ามา
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีจีน่าอ้าวเชิญนั่งเชิญนั่ง
สวัสดีค่ะ
มาอะไรเนาะ
พี่ลำไยไม่อยู่เหรอคะ
พี่ลำไยอาบน้ำอยู่ข้างบนจ้า
พอดีหนูว่าจะมาชวนพี่ลำไยให้พาไปดูดวงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้ชีวิตเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยดีเลย มีแต่เรื่องแต่ราว เลยอยากไปดูดวงก็จะมาชวนพี่เขาพาไปนะคะ
สมัยนี้มันไม่จำเป็นต้องไปดูดวงเสียค่าน้ำมูกน้ำมันแล้วน้องจ๋า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แค่เข้า Google เข้าไปแอปซินแสบาร์โค้ดชีวิต
ค่ะ
แล้วเราก็กดเพิ่มเพื่อน เสร็จแล้วก็ไป ที่หน้าผูกดวง กรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดของเรา แล้วก็กดส่ง
อืม
แค่นี้แหละ เขาก็จะออกมาหมดเลยในสิ่งที่เราอยากรู้อยากทราบนะ
ค่ะ
ที่ใช้เป็นประจำแม่นมาก ดีดีอยากแนะนำตัวนี้
ค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวจะลองดู ค่ะงั้นพี่หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เอ้าไม่รอคุณลำไยเหรอ
อ๋อไม่แล้วค่ะหนูไม่รอแล้วเดี๋ยวหนูจะไปโหลดแอปซินแสบาร์โค้ดชีวิต เดี๋ยวหนูจะไปดูที่บ้านนะคะ
อ๋อ
หนูขอตัวก่อนนะคะหนูฝากบอกพี่ลำไยด้วยนะคะ
อ๋องั้นก็ได้เลยตามสบายน้อง
ค่ะกลับนะคะพี่ค่ะ
สวัสดีจ้าครับโชคดีนะ